มีสตรีเดียวมีเพศเดียวก็คือเพศพุทธะเข้าไปผู้นั้นก็ทรงมรรคทรงผลนี้เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัด ชายก็ตามไม่มีเพศมีพุทธะผู้นั้นก็ทรงมรรคทรงผลหญิงก็ตาม ถ้าไม่มีเพศ มีแต่พุทธะผู้นั้นก็ทรงมรรคทรงผลรวมกันที่นี่ก็แสดงว่าพุทธะนี่เลิศนี่ประเสริฐผู้ชายนี่เลิศนี่ประเสริฐกว่าใครใดๆในไตรโลกธาตุ พอพูดถึงเรื่องธรรมเรื่องวินัยนะ ไม่ได้พูดด้วยทิฏฐิมานะของตัวเอง ถ้าเอาอุบาสกอุบาสิกาเป็นใหญ่ พุทธศาสนาก็จม เอาสตรีเพศเป็นใหญ่ในวัดวาอาราม ในบ้านในเมืองในครอบครัวนั้นๆจม เพราะสตรีเพศก็คือสตรีเพศความอ่อนไหวง่ายมากที่สุดไม่เหมือนบุรุษเพศนะลูกต้องเข้าใจด้วย ไม่งั้นพระพุทธเจ้าก็ต้องมีสตรีเพศสิ งั้นหลวงปู่จึง ซัดแหลกถ้ามีรูปปั้นหุ่นปั้น ที่นอกเหนือพระพุทธเจ้า หากแม้นไม่มีในการบัญญัติ ให้สร้างพระพุทธรูป ที่เป็นรูปเป็นร่างแห่งหุ่นปั้น ก็ตามแต่ว่าเราก็เคารพ เมื่อหลังพุทธปรินิพพานสร้างมาสร้างมาสร้างมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าจะพูดถึงเนี่ย สมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราชก็ไม่สร้างสมัยหลังพุทธปรินิพพานประมาณ500 ปีของ ราชาผู้ยิ่งใหญ่นี่นะ นั่น เจ้านี้เอาละเจ้าความคิด ความคิดนึกตึกตองไม่เหมือนหมู่ละ พอความคิดนึกตึกตองไม่เหมือนหมู่ ก็จึง หาเรื่องกับพระทั้งหลาย ก็หาเรื่องกับพระทั้งหลายพระผู้ที่จะสยบท่านได้ก็คือพระนาคเสนเถระ นั่นพอพระนาคเสนเถระสยบท่านได้ ท่านก็เลยลงพระนาคเสนเถระ พระเจ้ามลินทะ ลงพระเจ้าลงพระนาคเสนเถระพอลงพระนาคเสนเถระปั๊บ เราต้องเข้าใจได้ว่าผู้ที่เคยอยู่กับรูปปั้นหุ่นปั้น นั่นแหละเริ่มแรกเลยประมาณ500 ปีมาตั้งแต่นู่นแหละ แต่เราก็เคารพใช่ไหมล่ะจนถึงปัจจุบันเราก็เคารพแล้วก็ไม่ได้ไปทำลายพระพุทธรูปใช่ไหมล่ะกราบไหว้อย่างสุดหัวจิตหัวใจเพราะกราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่ว่าถ้ามีรูปสิ่งอื่นเข้ามาล่ะ เข้ากันได้ไหม อันนี้แหละลูกที่หลวงปู่หลวงตาจึงไม่ลง ลงทำไมอ่ะใช่ไหมล่ะ เพราะตอนนั้นก็พระนาคเสนเถระกับพระมลินทะ ก็ไม่ได้สร้างหุ่นปั้นอย่างอื่นนี่ ก็ขอสงฆ์ทั่วโลกเพื่อสร้างพระพุทธรูป ตามแบบฉบับไหน ตามพระไตรปิฎก สร้างแบบนั้นหากแม้นไม่รู้จักพระพักตร์ของพระเจ้าเป็นยังไงก็สร้างตามพระไตรปิฎกนั่นแหละนี่คือเริ่มแรกมา แม้แต่พระนาคเสนเถระถ้าจะพูดถึงตามตำราจริงๆจะเชื่อได้ตำราก็เป็นผู้สร้างพระแก้วมรกต ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ นี่พ่อศึกษาดูนี่ถ้าจะพูดถึงตามความเป็นจริงจริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะพูดถึงในตำราความเป็นจริงในตำรานะไม่ใช่ว่าความเป็นจริงๆที่ได้รู้ได้เห็น นั่นหมายความว่าเทวดาก็เลยไปหา ไอ้แก้วหยกหรือว่าแก้วมรกตนี่มาจากภูเขาลูกหนึ่งที่เทือกเขาหิมาลัย แล้วเทวดา ก็แปลงร่างเป็นนายช่างสร้างพระแก้วมรกต นี่ตั้งแต่เริ่มต้นจริงเท็จแค่ไหนนี่คือตำราอย่าเชื่อในอ้างตำรานี่กาลามสูตรแต่ก็ต้องอาศัยตำรานึกตึกตองดูนะลูกนะ แต่ถ้ามีรูปอย่างอื่นไม่สมควรกราบไหว้ ยกเว้นพระพุทธรูป อันนี้ก็สมควรกราบสมควรไหว้ที่ต่อกันมาต่อกันมาหากแม้ไม่มีในบัญญัติให้สร้างพระพุทธรูปแต่ก็สร้างในสมัยนั้นถ้าจะพูดถึงนะ รูปอื่นเมื่อเข้าอยู่ในวัดวารามจึงเป็นของแปลกปลอม แต่ทุกวันนี้ดังที่ลูกเห็น ไม่รู้ว่าเทวรูปตนไหนไม่รู้ว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ไหนเต็มวัดวาราม แล้วลูกเป็นชาวพุทธหรือชาวเปรตชาวผีพินิจพิจารณาเอา หลวงปู่ยกเรื่อง